สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับ สรุปแล้วน่าจะได้เล่นแหละครับพี่น้องครับย้ายหม่องจนหาหม่องจนได้แล้ว ตอนนี้เวทีเฮา น่าจะได้ที่แล้ว ลงมาลุมบ่ได้พี่น้องลงมาก็บ่ได้เล่นแท้มื้อนี้สิพากันดึงรถอยู่เบิดคืนแล้วบัดนี้ เอาติดถนนครับเวทีเฮาสิหลังถนนครับพี่น้องครับติดหลังถนนเลยครับโน่นครับ ตรงนี้น้ำบ่ขังฝนตกแต่น้ำไม่ขัง นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตาหยุดกำลังหาหม่องทำเลครับหาทางออกให้ได้ ครับ น่าจะได้ครับโดย สายตา นี่ครับ น่าจะได้ครับพี่น้องครับจุดนี้
แต่ถ้าไปลายนี้มันจะสวยไงเพราะห้องน้ำมันอยู่นู่นไง
บ่มีปัญหา
เนาะออกไปเข้าห้องน้ำมัน
ครอบคันหน้าปุ๊บมันจะยากในเรื่อง
ลำพ่วงแล้วเจ้ากับว่ากล้าลุ่ม
แต่แรกเราไม่อยากหันหน้าเป็น นี่ไงเราอยากหันออกไปทางตะวันออก เอาคลิปเก่านะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ดึง เอาแปลนมาเดี๋ยวอันนี้จะไหนเลยนะ
สรุปแล้วเวทีตรงนี้ นะพอหยุดเพิ่นโอเคเนาะ
ครับ
แล้วหันหน้าไปไหน
หันหน้าไปนี่
โอ้หันหน้านี่เนาะ เวทีก็เอา ติดหลังนู่นเนาะ ติดหลังเกือบฮอดเต้นพุ่นละเอ้า
ครับ นั่นแหละ หมอลำรับผิดชอบจากเต้นนี่มาหอดนี่ครับ
เอา เพราะว่าศิลปินก็ที่ย้ายออกทั้งข้างก็ได้ดอกบ่ยากมันกว้างอยู่ สถานที่มันกว้างอยู่ นี่ครับพี่น้องครับ หลังเวทีน่าจะอยู่เต็นท์นะครับ อยู่เต็นท์ ครับ ศิลปินก็อาจจะออกทั้งข้างซ้ายขวาเนาะ เบิ่งแล้วน่าจะได้ โอเค
ก็รูปเดิมแค่เปลี่ยนฝั่งเส้นหัว
ครับ พ่อค้าแม่ค้าว่าพ่อค้าแม่ค้าแม่นพ่อได้หมองนี้ละ แม่นดึงกับเจ้านายเพิ่นรับผิดชอบเพิ่นดอกเพิ่นว่าสิเอาแมคโครมาซอยอยู่
บ่ได้ดึงก็แฮงดีแล้วก็บ่อยากดึงเนาะแม่เนาะ
แต่ที่จริงผมบ่อยากใช้บริการเลยผมบ่เอา
แม่นบ่เอา บ่จำเป็นเอาหาทางออกเพราะว่าสถานที่เฮามันหันได้แทบจะทุกทางอยู่
มันหันได้อยู่ครับ
ครับ
ทางแม่นเจ้าสิให้หันหน้าไปพุ่นก็ได้ครับมันบ่ได้ยากหยัง
ครับผมเอา ให้เพิ่นเคลียร์ร้านค้าร้านค้าจังได๋เวทีได้เล่นได้ตั้งร้านค้าก็จังสิได้ขายคือเก่า <laughs> เอา
เดี๋ยวเราไล่มาได้ดอกเราฮู้จักผมอยู่ดอก
จักเงินบ่
เออรู้จักกันอยู่
ครับบัดนี้
แม่น
เอาควมเลยบ่ครับ ว่าเส้นหน้านี่มัน
เอาจังซั่นผมสิเอาลำโพงปิดเจ้าตั้งจากหันไป เออ มันจังบ่ได้ต่ำกันแท้ยากคนสังกะสีก็ลำบากใจกันเด้เพราะว่ามันบ่เสมอมันก็เฮ็ดยากมันสัก
บัดนี้ทางเขา งานก็เอาด้านข้างเด้อ
เอามาทางนั้น
แต่เปลี่ยนด้านข้าง
เอามาทางนั้น
ประมาณนั้นแหละ
เอาดีบ่ดีหม่องเก่าได้แล้วนั่นน่ะ เปลี่ยนแต่ตู้ซื่อ
เย็นแล้วมาไปดู
ของเก่ามันพอดีอยู่ป่ะพอดีแล้ว
เอ็ดแล้วมาหัด
ๆบ่
เอ็ดแล้วมาบ่
แดดมาสั่น
แดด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  แดด
เออท่านแข็งอยู่พยุทธ์นี่
เอาสรุปรถบัสก็ได้หมองจอดดีเลยเด้
รถบัส อยู่หันล่ะ
หมองจอดใกล้ห้องนุ่มห้องน้ำ
คัน
เอานะเอาอยู่หันอยู่หันดีกว่า
เอออยู่หัน
เนาะย่างบ่ไกลหรอกพ่อ ประมาณ100กว่าเมตร มากกะสิมากินเนื้อที่เพิ่นอีกลงมากกะสิยากหาติดกะสิยากอีกเอ้า สรุปครับรถบัสเฮาได้หมองจอดแล้วครับ4บัสครับ ลูกๆกันยัง
ซุมนั้นเขามั่งสามเทียก็เอาตัวเขา
ใหญ่ก็ยุดเถาะใหญ่ก็ยุดเถาะ
จังหนึ่งกับว่าอยู่ดิ
ผู้ช่วยเลย
อย่าไปสนใจนะคนบาป
ผู้เฮ็ด
เอาเศร้าเบาวันเรื่อง
Action
ตึงตึง
<laughs>
ได้มองลงแล้วพี่น้อง
เอ้ย กลัวสิได้หมองลงพี่น้องปาการใช้ไปซีคลิปแล้วยังบ่ได้หมองลงอยู่
กำลังจะว่ามันนั่งเต้ามาได้
มานั่งซ้อจังได๋เพิ่นสิยกหนีแล้ว
อันนี้ให้เจ้าที่เขานั่งได้เล่นแล้วพี่น้องบ้านนี้ได้เล่นแล้ว เกือบก็ได้เล่น
ไปเฮามีคนกลางลมแล้วเฮาก็ย่างไปน้ำลมนี่ตัวเพิ่นสิยกแล้วนี่
ไป
<laughs> ไป
หนึ่งสอง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
บอกว่าไปให้บอกว่าไปตั้งโป๊ะ
ไปแล้วไปแล้วเบรกเบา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 เบรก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 
เอาหนีไปก่อน
เอาขบวนเคลื่อนย้ายครับ ได้เริ่มขึ้นแล้วบัดนี้ นี่พี่น้อง ย้ายเต้นแล้วพี่น้องครับ สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ปัญหามีไว้แก้ไขสำนีจิ๊บจิ๊บ
ฟังกันเลย มันดิมองกลางหัวคือมองขอบเลยครับ
เดินดูไอ้ข้างหน้าดูมันก็เดินเดินดูจะเป็น
รถมันนั่งอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
เย็น
ไปท่านผิดถึง
ไปเปลี่ยน
เป็นลมแต่เสา
มันกลางมันหนักดิ โจกเต้น
เอาซ่าซ่าเยอะจังไป
เอา
ไปไปไป
ต้นนั้นไง
ไปเอกไปเอกไปเอก
เอาเมียก่อนเดี๋ยวมาวัดเหนื่อย
<laughs> เอา
โอ้ย
ขนาดยังซื้อกันยังเมื่อยแล้วมื้อนี้แดด มื้อนี้แดดครับพี่น้อง
เอามุมไหนมุมกันเท่ที่ว่าตาเรา
เออนี่เอาไปบอลหัวหน้ายื่นเลยเดี๋ยวนั่นแหละบอลเดี๋ยวถึงบึนนึงพอดี
อันนี้เป็นเต็นท์ของทีมงาน
เต็นท์หมู่บ้านนี่แหละเอามาใส่
เต็นท์หมู่บ้านเนาะหมู่บ้าน
ของทีมงานเอาไว้
เอาไว้นั่ง
นั่งพักนะ
ผู้
ไป
เพิ่นมารักษาความปลอดภัยให้ประธานในพิธีนั่งกันครับพี่น้อง ครับ บ่ต้องจอดแล้วยิงยาวเลย ครับสินค้าก็คือเปลี่ยนแต่แปลนครับร้านค้าอะไรก็คือจบครับพี่น้องครับ เอา จบปัญหาแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับลงบ่ได้อีหลีเด้อเบิ่งขนาดควายย่างก็ยังจมงัวย่างก็ยังจมประสาหยังสิเอารถหนัก14 15ตันมาเนาะพี่น้องเนาะเอ้า จังได๋ก็ บ้านสี่เหลี่ยมพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับได้ที่ตั้งเวทีแล้วครับบ่ได้ย้ายสถานที่แล้วครับ บ่ได้
เอาถังน้ำแข็งขึ้นรถ
ย้ายสถานที่แล้วครับพี่น้องแสดงที่จุดเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับที่ตั้งเวทีหันหน้าหันหลัง เปลี่ยนมุมใหม่แค่นั้นแหละครับ ครับขอบคุณทุกการติดตามครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ ให้พี่น้องได้รับทราบกันครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับฝากไว้ส่ำนี้ก่อน นี่ครับ เอา ฮักแพงแบ่งปันครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม รับชมคลิปให้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ